ไปต่อที่เรื่องราวของภาพยนตร์อีกนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้เราเสนอข่าวเรื่องของเจ้าหญิงนิทราที่ทำเป็นภาพยนตร์ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ วันนี้เรามีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำซึ่งเขายกกองไปถ่ายถึงอังกฤษมาให้ชมกันด้วยครับ
เพราะว่าผู้กำกับมือใหม่ Robert Stromberg ตัดสินใจเลือกโลเคชั่นถ่ายทำหนังเรื่องเจ้าหญิงนิทราเวอร์ชั่นใหม่ Maleficent ที่เมืองสวยๆแห่งหนึ่งในชนบทของเขต Buckinghamshire ประเทศอังกฤษ งานนี้ก็เลยทำให้เมืองอันเงียบสงบคึกคักขึ้นมาทันตาค่ะ โดยเหล่าปาปารัสซี่ที่ไปปักหลักรอถ่ายภาพเด็ดจากกองถ่ายก็มาว่า ทีมงานหนังนั้นเวอร์สุดๆ โดยจัดแจงจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาชุดใหญ่ แถมยังกันพื้นที่นอกเหนือจากที่เซตฉากเอาไว้ ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาใกล้เป็นรัศมีวงกว้าง และยังลงทุนจ้างสุนัขตำรวจมาเดินเวรยามอีกต่างหากค่ะ ขณะที่แมงเมาก็กระพือข่าวว่าแองเจลิน่าโจลีแอบบ่นอุบเรื่องที่ต้องสวม prop เขาสัตว์ที่หนักมากเกือบตลอดเวลา และต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์ทำกระดูกที่โหนกแก้มให้ปูดออกมาจนดูน่ากลัว หลายครั้งที่ลูกๆของเธอมีโอกาสมาเยี่ยมที่กองถ่าย ยังออกอาการกลัวคุณแม่ซะงั้นค่ะ และแม้หนังจะเดินหน้าถ่ายทำไปแล้วนะคะ แต่ดาราผู้ที่มารับบทเป็นเจ้าชายฟิลิป ผู้ที่มาช่วยล้างคำสาปให้กับเจ้าหญิงออโรราก็ยังเก็บเป็นความลับอยู่เลยละค่ะ